คู่รักไฮโซเพลงชนธิดา เป๊กเศรณีถูกจับตาความสัมพันธ์หลังไร้โมเมนต์ภาพคู่กับโพสต์ล่าสุดที่กำลังถูกตีความ ต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าชื่อของเพลงชนธิดานั้นถูกพูดถึงในโลกออนไลน์เยอะมากๆ เพราะเธอคือว่าที่เจ้าสาวของเป๊กเศรณีชาญวีรกุล และตำแหน่งว่าที่ลูกสะใภ้ของอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง นั่นเอง ย้อนไปเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป๊กเศรณี ได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอเพลงชนธิดาแต่งงานด้วยแหวนเพชรเลอค่าหลายกะรัตท่ามกลางความยินดีของทั้งสองครอบครัว และแฟนๆที่ติดตามความรักของทั้งสองคนมาเนิ่นนาน และในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเพลง และเป๊กได้ลงเรื่องราวเส้นทางความรักเจ็ดปีไว้อย่างน่ารักพร้อมกับภาพครอบครัวของทางฝั่งบ้านแก้วบัวสายที่มีคุณแม่ตู่และคุณยาย และมีว่าที่ลูกเขยเป๊กเศรณีร่วมเฟรมด้วยอย่างอบอุ่นต้องบอกว่าเป็นเฟรมที่พิเศษมาก แต่หลังจากนั้นแฟนๆที่ติดตามไลฟ์สไตล์ของเพลงชนธิดาโมเมนต์หวานด้านความรักไม่มีให้เห็น ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเพลงชนธิดาได้โพสต์บอกความรู้สึกผ่านแคปชั่นภาษาอังกฤษที่แปลเป็นเวอร์ชั่นไทยได้ใจความในทำนองว่าถึงแม้ภายนอกจะดูมั่นคงมีรอยยิ้ม แต่จริงๆแล้วฉันเหนื่อยและพยายามประคองทุกอย่างไว้ ต้องบอกว่าโพสต์ดังกล่าวแฟนๆต่างส่งกำลังใจให้เธออย่างล้นหลามไม่ว่าเธอจะต้องเผชิญกับเรื่องราวอะไร และล่าสุดโพสต์ของเพลงชนธิดาผ่าน ไอ จี Story คือ Still the same girl with the same name just a different mindset and a new game พี ซี เอ ยังคงเป็นผู้หญิงคนเดิมชื่อเดิมเพิ่มเติมคือความคิดที่เปลี่ยนไปและบทใหม่ที่ต้องก้าวเดิน จุดนี้ทำให้วันนี้หลายคนจับตามองเรื่องราวความรักของเพลงชนธิดากับเป๊กเศรณีว่าโพสต์ดังกล่าวสื่อถึงเรื่องนี้หรือไม่